สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับปลูกผักไฮโดรง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตอนสอบเทียบง่ายๆใครก็ทำได้เพียงสามขั้นตอน นะครับ เออหลายคนเนี่ยเริ่มการปลูกผักโดยไม่ใช้เครื่องวัด อี ซี pH นะครับใช้อัตราส่วนมันก็ดีนะครับมันก็ดูเหมือนจะประหยัดนะแต่ถ้าเกิดน้ำเรามีค่าไม่ปกตินะครับมีค่า อี ซี สูงเนี่ยการใช้อัตราส่วนแบบนั้นน่ะ คือคนคนทำสูตรปุ๋ยบางทีเขาไม่ได้ทำเผื่อเรานะคือถ้าน้ำเราแปลกๆกว่าชาวบ้านหน่อยเนี่ยแล้วเราไปใช้ตามอัตราส่วนนั้นนะมันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับมันอาจจะโตไม่ไม่ดีเหมือนชาวบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เอ่อมันควรจะมีนะทำไปสักพักหนึ่งเราเราควรจะลงทุนซื้ออุปกรณ์สอบเทียบนะครับเอ้ยอุปกรณ์วัดนะครับ อี ซี pH ซึ่ง มันมีขายทั่วไปอะครับราคาไม่แพงประมาณพันหนึ่งได้นะครับก็ชุดห้าร้อยก็มีนะแต่ว่าผมไม่ไม่เคยใช้ผมใช้ตัวละพันประมาณเนี้ยนะครับ นะเทียบกับการทำธุรกิจนะนะครับเออ คือถ้าทำใหญ่ๆอ่ะแล้วเราไม่ใช้นะครับเวลามันเสียหายผมว่ามันมากกว่า มากกว่าค่าเครื่องวัดพวกนี้ซะอีกนะนะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับก็ควรจะต้องมีนะครับทีนี้มีแล้วเนี่ย ผมจะบอกว่ามันไม่ค่อยมันไม่ได้แม่นยำตลอดนะครับเครื่องมือพวกนี้มันก็มีการ error มีการเบี่ยงเบนมั่งนะคือขาดความแม่นยำนะใช้เป็นนานๆนะครับโดยอย่าว่าแต่ใช้นานเลยนะผมซื้อมาใหม่นะครับยี่ห้อเนี่ยผมจำไม่ได้ซื้อมาใหม่เสร็จปุ๊บเอาน้ำยาสอบเทียบ สอบเทียบเข้าไปปุ๊บเพี้ยน นะครับแต่ก็แก้ไขมันไม่ได้ยากอะไรครับกด บางบางรุ่นมันมีปุ่ม cal ครับกด cal ปุ๊บมันก็จบแล้ว นะครับอ่ะมาดูขั้นตอนง่ายๆกันสามขั้นตอนนะครับอย่างแรกก็ทำความเข้าใจเครื่องมือเราก่อนนะอ่านคู่มือก่อนนะครับแยกสองอันนะถ้าเป็นเครื่องวัด อี ซี เนี่ยมันจะมีน้ำยาสอบเทียบนะหนึ่งสี่หนึ่งสามกับหนึ่งสองแปดแปดศูนย์นะครับก็ต้องไปดูนะอย่าอย่าซื้อมาผิดนะครับมันมันมีน้ำยาของมันประเภทของมันอยู่ถ้าเกิดเป็นพวก pH นะครับก็จะมี เขาก็จะแนะนำนะสอบเทียบสองจุดขึ้นไปนะครับสามจุดนะครับก็แล้วแต่นะแล้วแต่งบประมาณถ้ามีหนึ่งจุดก็ยังดีอ่ะดีกว่าไม่มีสักสักค่าเลยนะนะครับก็จะมี pH สี่ เจ็ดนะแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าสิบหรือสิบเอ็ดนะนะ นะครับ ควรจะมีควรจะมีนะครับนะพออ่านขั้นตอนแล้วก็ไม่ยากเลยทำตามนั้นเลยนะครับบางเครื่องเนี่ยมันเป็นแค่จุ่มแล้วกดแคลบางเครื่องเนี่ยมันเป็นจุ่มแล้วสามารถปรับได้นะครับให้ตรงกับตัวไอ้ buffer ที่เอามาใส่นะครับก็ทำตามคู่มือเลยนะทำตามคู่ผมผมเคยใช้ของไต้หวันนะครับมัน แม้คู่มือก็ภาษาไต้หวันด้วยนะฮะแต่ว่าตัวปุ่มมันจะมีฟังก์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับก็พอจะเดาได้นะซึ่งมันจะเป็นแบบเอ่อหมุนนะครับหมุนให้ปรับ ปรับให้ได้ค่าตาม buffer นะครับก็แล้วแต่เนาะคือมันไม่มีปุ่ม cal ที่ไปกดค้างไว้แล้วก็ปรับเองอัตโนมัตินะดูรุ่นครับแล้วแต่รุ่น นะ พอจุ่มเสร็จนะครับทำตามคู่มือเลยนะแล้วก็เป็นไงฮะจุ่มยังไงทุกรุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ยังไงต้องจุ่มเข้าไปใน buffer นะครับซึ่งก็จะมีบางรุ่นห้ามจุ่มเกินเท่านี้บางรุ่นให้จุ่มลึกเท่านี้นะครับดูเป็น ชนิดไปนะครับ นะ ถ้าเป็น pH นะก็แนะนำนะจุ่มวัดนะครับตัว pH นะครับสอง สองค่าขึ้นไปนะครับจะได้ความแม่นยำ นะจากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับก็ล้างด้วยน้ำกลั่นนะก็ไปหาน้ำกลั่น รถยนต์นะครับไม่มีก็น้ำประปานะแต่ว่าปกติแล้วก็น้ำกลั่นขวดเท่าไหร่ นะเอามาล้างตัวหัวนะครับแล้วก็ซับๆให้แห้งแล้วก็เก็บไว้นะครับตัว pH มันจะมีความยุ่งยากหน่อยนะวิธีการเก็บอ่ะ อี ซี มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ pH มันอาจจะมีตัว รักษาน้ำยารักษาหัวมัน นะครับก็ ถ้ามันเป็นธุรกิจอะยังไงก็มันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่จะช่วย ควบคุมนะครับค่า นะค่าที่ใช้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตนะถ้าเราไม่รู้เลยเราก็เหมือนคนตาบอดนะครับวันดีคืนดีเกิดมีอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาก็ผักเสียหายนะมากกว่าค่าเครื่องอีก นะฮะแล้วก็ ความถี่บ่อยแค่ไหนนะปกติก็ เอ่อผมเป็นผมผมทำอยู่ประมาณเดือนละครั้งพูดงี้ดีกว่าแต่จริงๆยิ่งถี่ยิ่งดีอ่ะแต่ด้วยงบประมาณอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เดือนละครั้งนะสำหรับผมนี่ใช้ได้แล้ว นะครับก็ไม่ได้เพี้ยนอะไรมากนะครับ อี ซี มันก็มีเพี้ยนนะครับแต่ตัว pH จะเพี้ยนเยอะเยอะกว่าหน่อย นะ สำหรับบริษัทใหญ่ๆนะอันนี้ต้องเขียนเป็น procedure นะครับต้องเขียนเป็นระเบียบปฏิบัติงานนะครับนะเราคงเราคงระดับ คือระดับคุณออกแบบคงไม่ต้องมานั่งสอบเทียบเองนะครับมีงานหลายอย่างที่ต้องทำนะจริงๆไม่ใช่อะไรผมขี้เกียจผมก็สอนคนอื่นทำนะครับ ให้ให้น้องๆทำไม่ต้องจบอะไรมากอ่ะพวกนี้ไม่ต้องมีความรู้อะไรมากครับทำตามหนึ่ง สอง สามมันก็ได้แล้วนะครับง่ายๆมันเป็นเรื่องง่ายมากนะครับ ก็เราเราอย่าเอาตัวเองไปผูกจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับนั่งเล่นกงเล่นเกมอะไรก็ทำไป นะครับอย่าทำให้เราต้องซับซ้อนหรืออะไรนะครับทำง่ายๆ นะครับอ่ะจบนะครับคลิปนี้นะครับปลูกผักง่ายๆนะครับปลูกผักให้ดูง่ายๆใครๆก็ทำได้ครับถูกใจกดไลค์ใช่ก็กดแชร์กันไปครับผมขอบคุณครับ